เรียกว่างานเข้าพิธีกรหนุ่มกันต์ กันตถาวรเต็มๆจ้า หลังจากที่ทางด้านพระเอกหนุ่มบิวกิ้นไปปรากฏตัวในรายการ The Mask Singer นะคะ โดยมีช่วงหนึ่งของรายการก่อนบิวกิ้นถอดหน้ากาก พิธีกรดังได้ถีบนักร้องหนุ่มจนเซ ก่อนที่จะรีบดึงตัวไว้ โดยฉากนี้ไม่ได้ถูกฉายออกอากาศค่ะ และล่าสุดทางด้านกันนะคะ ก็ออกมาโพสต์คลิปชี้แจงดราม่า โดยมีประเด็นใจความสำคัญว่าขอโทษถ้าทำเกินเลย จากใจและจริงใจมากๆ ขอโทษบิวกิ้นเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นจากโพสต์ของน้องบิวกิ้นแล้ว ว่าจริงๆมันไม่มีอะไร ในฐานะตัวผมเอง รวมไปถึงตัวแทนทีมงาน ก็ขอโทษที่ทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไป จริงๆแล้วมันคือการทำเพื่อความสนุกสนาน และล่าสุดทางด้านพิธีกรดังซีศิวัฒน์ค่ะ ก็ได้โผล่กลาง ไอ จี กันต์ กันตถาวร โดยทางด้านหนุ่มซีค่ะ ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจนะคะ โดยการพิมพ์อีโมจิเป็นรูปหัวใจนั่นเองค่ะ